ไปนอนแล้มือสอครับผมนี่ครับฝรั่งกิมจูปลูกได้เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับก็จะเกิดตาดอกแบบนี้นะครับเกิดยอดว่านเบนี้ได้ี่นองเด้อนะครับอะไรก็เกิดหมากผลขึ้นมาแน่นี้นะครับเมื่อเกิดมาแน่นี้ปุ๊บเขาก็จะให้ผลผลิตนี่ครับเขาจะไล่ตาดอกเดี๋ยวผมเสียฮ็ด เอาใส่กระถางนะพี่น้องเนาะและะ้วก็ใชดส่งปุ่มให้มันไต่ก่อกลางให้หมากดกนะครับให้พี่ให้น้องเข้าเดบึงลราเพื่อม่ผู้สนใจคนสื่อ,นอ่นสั่งจองพันล้วเพิ่นกระสือไปนําสื่อเป็นเข่งเว้นอันนี้ไปนํานะครับเดี๋ยวจะหาเข่งใหญ่สุดมามาใส่นะพี่น้องเนาะนะครับบรรยากาศทเศร้ศาครับบ้านสวนพี่น้องนี่ครับปลูกง่ายๆนะครับตาดอกจะออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อาฝรั่งมันจะออกตรงขามกันด้วยพี่น้องด้วยตาดอกนะครับครับผมฝากกไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสวัสดีครับ